หนอนผีเสื้อขายรองเท้า และมีรองเท้าติดอยู่ที่เท้าทั้ง 18 คู่ วันนี้มันตั้งใจว่าจะต้องขายให้หมด มันเจอแมงมุมที่เอาแต่นั่งทอใยอยู่ที่บ้าน หนอนเลยแนะนำรองเท้าผ้าฝ้ายที่ใส่สบายที่สุด แมงมุมซื้อรองเท้าผ้าฝ้ายสีชมพูไป 8 คู่ นุ่มอุ่นและถูกใจสุดๆ หลังปิดการขาย หนอนก็รีบออกเดินหาลูกค้าคนต่อไป ทันใดนั้นไส้เดือนโผล่หัวขึ้นมา แต่ไม่มีขา หนอนเลยไม่เสนอขายและเดินต่อไป หนอนผีเสื้อก็ออกตามหาลูกค้าใหม่ และเจอแมลงปีกแข็งสีดำที่มี 13 ขา มันบอกกับแมลงว่า รองเท้าผ้าใบคู่นี้จะช่วยให้มันเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น แมลงก็ซื้อไปทันที 6 คู่ หนอนไม่รอช้า เพราะต้องขายทุกคู่ให้หมดก่อนฟ้ามืด ระหว่างทางมันเจอตั๊กแตนที่กระโดดทั้งวัน หนอนเลยแนะนำรองเท้ายืดหยุ่น ตั๊กแตนก็รับไปอย่างยินดี หนอนผีเสื้อเดินขายต่อจนไปเจอด้วงตัวใหญ่ มันแนะนำรองเท้าหนังให้ ด้วงก็พอใจกับรองเท้าและซื้อไป หนอนเดินต่อและขายอีกคู่ให้กับหอยทาก แต่คู่สุดท้ายขายยากเหลือเกิน ในจังหวะที่มันเริ่มกังวล แมลงวันก็เข้าไปในรองเท้าคู่นั้นแล้วบอกอย่างดีใจว่า นี่แหละคือรังที่สมบูรณ์แบบ หนอนผีเสื้อขายรองเท้าหมดครบทุกคู่เสียที